แล้วขาเป็นอะไรคะ
พระเอก
ขาเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อครับผมเป็นลูกเกาครับ
เป็นโรคเกาต์
อ๋อเดี๋ยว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 แล้วนี่เขา เขากำลังปราบปรามเรื่องขอทานไม่รู้เหรอ ไม่รู้เรื่องฮะ เอาแล้วมานั่งขอทานประจำเลย
เปล่าไม่ทุกวันไม่ทุกวันไม่ทุกวัน
อ๋อไม่ทุกวัน
เขาไม่ได้ขอทานของเราเหรอ
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้
อ๋อผมมาแค่ มาหาข้าวกินตามปกติธรรมดาแต่ผมมีบ้านมีบ้านผมมีบ้านอยู่ที่เกลา
อ๋อแล้วแล้วแล้วนี่แหละ เนี่ย
ครับ
แล้วนี่อะไรนะ ฝึกไปขอทานแต่เดิมทีเราไม่ได้ฝึกใช่ไหม แล้ววันนี้เมารู้หรือไงเปล่า
ก็มีบ้าง
อ๋อมีบ้างนะแต่ว่ายืนยันไม่ได้ขอทานอันนี้เป็นแค่การฝึก
ใช่ครับผม ครับ ครับก็แค่อยากจะลองประวัติประวัติใหม่ชีวิตใหม่ลองดูใหม่ลองอาชีพใหม่ดูว่าเออ
อืม
ขอทานมันเป็นยังไงอยากจะลองดู
อืม
ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเป็น
เออ
อืมเกิดมาไม่เคยเป็นเอออยากแค่แค่แค่อยากจะลองแค่อยากจะลองดูอ่ะ
ไม่เคยเป็นเราเลยต้องลอง อืม
เออ
คือคือไงครับนะคือขอทานมันสบายไงเห็นมัน
อืมไม่ครับไม่ไม่สบายไม่สบายเลย
อ๋อ เออคือเรา
แค่มาฝึกเฉย
ฝึกเฉยๆนะ ฝึกนี่คือเราอยากเรียนรู้ว่าขอทานมันลำบาก
ๆอยากเรียนรู้ว่าเออมันเป็นขอทานแล้วมันเป็นยังไง
เออ
เออแล้วเรามาลำบากเออเราทำลำบากเราทำเคยทำงานสบายสบายแล้วเรามาลองลำบากดูว่าเออเราเป็นขอทานแล้วมันเป็นยังไง
วิชานี้ไม่มีโรงเรียนสอน
ก็เลย
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ครับ
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะเป็นกำลังใจครับนะ
อ่าตอนนี้คือตัวเองตอนนี้คือตัวเองชีวิตตัวเอง
อืม
อยากจะอิสระเป็นอิสระ
เออ
เอออิสระเอออยากจะเป็นอิสระ
และเดิมนี่นะทำงานอะไรยังไงเนี่ยแล้วถึงมาฝึกเป็นขอทานเนี่ย
อ๋อผมผมทำงานเกี่ยวกับ โอ้ น้ำแข็งหนักมาก
อ๋อทำเกี่ยวกับพวกส่งน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยเหรอ
เออน้ำแข็งหนักมากแล้วผมเป็นผมเป็นโรคเกาต์ผมเป็นโรคเกาต์ด้วย
อ๋อมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยก็เลยต้องออกมา
ใช่ครับใช่
ออกมาแล้วก็มาเรียนวิชานี้ อ่ะสู้ๆครับนะนะ
ครับผมครับ
โอเค วันนี้ยังไม่มีใครใส่เลยเหรอ
ยังไม่มีมีมีน้าอยู่คนเดียวอะไรที่ให้ผมมายี่สิบบาท
แปลว่า เหรอ แปลแปลว่าวันนี้ฝึกหนักเลย
หนัก
ไม่มีคนใส่ให้เลยแม่แจ๋วจริง